เยี่ยงอย่างดำเนินการอย่างนั้นเป็นต้นอันนี้ลักษณะของการคบมิตรเจ็ดประการแล้วก็พูดถึงเรื่องสัปปายะ สัปปายะก็คือสถานที่ที่เหมาะเหมาะแก่การที่เราจะบำเพ็ญที่อยู่ที่สัปปายะสถานที่เที่ยว ครับโคจระนี่เป็นสถานที่โคจรและเที่ยวด้วยแปลว่าอารมณ์ด้วยนะอารมณ์ที่เราจะไปเกี่ยวข้อง แล้วก็ภัสสะสัปปายะคำพูดบุคคลสัปปายะอาหารสัปปายะอากาศสัปปายะอิริยาบถสัปปายะสัปปายะในที่นี้เอาอะไรเป็นตัวตั้ง สัปปายะทั้งหมดเอาอะไรเป็นตัวตั้ง เอากุศลจิต เอาตัวศีลสมาธิปัญญาเป็นตัวตั้งเมื่อเราอยู่อาวาสไหนแล้วศีลสมาธิปัญญาที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นที่เกิดแล้วเจริญแสดงว่าที่อยู่ตรงนั้นเป็นสัปปายะ โคจรสถานที่เที่ยวไปก็ดีอารมณ์ที่เราไปเกี่ยวข้องทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ดีเนี่ยที่เราไปเกี่ยวข้องแล้ว เอื้อต่อการทำศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นเนี่ยสัปปายะคำพูดหรือคำสนทนาซึ่งกันและกันฟังแล้วได้ข้อมูลที่จะทำให้เราได้ศีลสมาธิปัญญาเขาเรียกภัสสะสัปปายะบุคคลที่เราไปคบหาสมาคมแล้วเนี่ยทำให้ศีลสมาธิปัญญาเราเจริญขึ้นพ้น นั่นก็เรียกบุคคลสัปปายะอากาศที่เราไปอยู่ สถานที่ที่เราอยู่แล้วทำศีลสมาธิปัญญาที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วเจริญก็เรียกอุตุสัปปายะอิริยาบถที่เราใช้สอยอยู่ยืนเดินนั่งนอนเป็นต้นอย่างนี้เดินศีลสมาธิได้ง่ายอิริยาบถนั้นเขาเรียกว่าเป็นอิริยาบถสัปปายะนี่สัปปายะเจ็ดเหล่านี้เป็นไปด้วยการแบบนี้เอาตัวศีลสมาธิปัญญาเป็นตัวเป็นเครื่องวัด ไม่ใช่เอากิเลสเป็นเครื่องวัด โอ้โหอากาศเย็นสบายดีเหลือเกินพอไปอยู่แล้วนอนสบายแล้วก็ประมาทมัวเมาอันนี้ไม่ไม่เอาไม่นับ ไม่นับ ไม่ใช่นับตรงนั้นเป็นคำว่าสัปปายะ เข้าใจยังคำว่าสัปปายะ มันเอื้อต่อการที่จะทำให้กุศลและจิตเกิดจริงๆทั้งศีลกุศลสมาธิกุศลปัญญากุศล ทำให้ศรัทธาเกิดความเพียรเกิดสติสมาธิปัญญาเกิดถ้าเราไปเกี่ยวข้องกับ สถานที่เจ็ดเกี่ยวข้องกับเจ็ดอย่างนี้แล้วโอ้โหมันได้ อย่างนี้ก็เรียกเป็นสัปปายะ หาเจอยังบ้านสัปปายะไหมที่บ้าน อาวาสที่อยู่อยู่บ้านแล้วรู้สึกศีลเกิดดีเหลือเกินสมาธิปัญญาเกิดดีไหม โอเคไหม โอเค <laughs> นี่ใช้ได้ตอนนี้สะดวกใช่ไหมเวลาฟังธรรมกันโอ้สบายเลย ไม่ต้องไปแบกขันธภาระ โอ้โหถ้าอย่างแต่ก่อนจะหาฟังธรรมแบบนี้ยากเลยนี่ ต้องนั่งรถระหกระเหินเดินมาโอ้โหจะลำบากใช่ไหม มาเสร็จแล้วต้องหาเก้าอี้หาที่นั่งโอ้โหลำบากแก่ก็แก่ สรีระก็แย่ลงแย่ลงเนี่ยเออตอนนี้ธรรมะวิ่งถึงบ้านเลยสบายไหม พอสบายเขาโอ้ยฟังเมื่อไรก็ได้ <laughs> ไอ้นี่เลยไม่สบายยะเลย <laughs> เอ้ามีใครอยากจะถามอะไรเหลือเวลาห้านาที
นาทีเดียว
ฮะ
นาทีเดียว
เลยมีไหมมีใครอยากถามอะไรไหม วันนี้เลยได้โทสะตัวเดียวเอง ได้แค่ความโกรธแต่ดีนะได้วิธีละความโกรธ มีไหมอยากถามอะไรไหม สงสัย